ครับวันนี้เขาจะ ตำซั่วครับตำซั่วหอยเชอรี่ครับ ครับ เอามาต้มครับ เดี๋ยวจะตำซั่วหอยเชอรี่ครับมื้อนี้ วันเสาร์นี่กินตำหุ่งตำซั่วตำซั่วตำซั่วใส่หอยเชอรี่ครับ มากินนำกันเด้อครับเด้อหอยเชอรี่เด้อมื้อนี้ครับเมนูหอยเชอรี่ครับ เอามาตำใส่หมักหุ่ง ใส่ปลาแดกแซ่บๆนี่ครับ จะเอิ่นตำซั่วหรือตำหยังตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่นี่แหละครับมากินนำกันเด้อครับ ใส่หอยเหรอครับ เรียบร้อยละสุกสะอาด เอาใส่ตำหุ่งครับตัวนี้ ครับ ตามตามตาม เครื่องปรุงลงครับ จวดนี่ก้อนหมูครับ ไปเลย ไปเลยใส่ไปเลย อ่ามากินน้ำกันครับ ตำหอยเชอรี่ใส่บัก ตำบักหุ่งนี่ครับ รสครับ ตามด้วยหอยนี่ครับ เลย มาครับ มาเลยครับมาเลยมาเลย เนาะมันเข้ากันก่อนครับ อ่า นะครับ อ่าใส่จานเลยครับ แล้วครับ ใส่จานใส่จาน เสร็จเรียบร้อย ตำบักหุ่งใส่หอยเชอรี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เสียงหน่อยก็เลี้ยงไว้ในด้วยครับเด้อเพื่อมีคลิปเป็นมาเสนอประโยชน์และสาระแก่พ่อแม่พี่น้องมานำต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ